เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม ใน Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม ก่อนที่จะเข้าเรื่องเข้าราวกันนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่อง top นะครับผม top เหรียญนะห้าเหรียญนะครับผมที่น่าสนใจนะจริงๆแล้วจะบอกจะ top สิบนั่นแหละแต่เออเราก็เน้นมันอยู่ในหมวดหมู่ของกลุ่มนะครับผม อ่าสามเหรียญหลักนะครับผมของโลกใบนี้ตอนนี้นะ บี ที ซี นะครับ Bitcoin นะครับผม Ethereum นะครับผม Ether นะครับผม Binance Smart เอา Binance Coin นะครับ บี เอ็น บี นะ สามเหรียญหลักตัวนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะใช้เครือข่ายนะครับผมที่กว้างกว้างกว้างขวางที่สุดในโลกปัจจุบันนี้แล้วนะครับผมไม่มีเหรียญไหนที่รู้สึกว่ากว้างขวางกว่านี้แล้วนะในปัจจุบันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะเป็น volume มูลค่าตลาดแล้วก็คนใช้งานนะครับผมสามเหรียญนี้เป็นคนที่เก็บไว้ใช้งานมากที่สุดนะครับในโลกใบนี้แล้วถามว่าในอนาคตนั้นพวกนี้มันจะสามารถที่จะขึ้นไปอีกได้ไหมปัจจุบันนี้คนที่ใช้จ่ายเหรียญหรืออยู่ในสังคม ของ Cryptocurrency นะครับผมมี ถ้านับตามสถิตินะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ในเชิงการวิเคราะห์วิจัยนะครับผมน่าจะประมาณไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยประมาณนะครับ เรามาเจาะเหรียญบนก่อนนะครับผม Binance Coin เนี่ยเป็นเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายนะครับผมของ Binance นะที่ผู้พัฒนานะครับผมหรือ ซี อี โอ คือ ซี ซี นะครับผม ชื่อย่อของเขาไม่ได้ ซี ซี นะไอแต่เขา ทำให้มันดูเป็นเหมือนกับเอ่อเรียกง่ายนะครับผมแต่ก็ดีนะครับเป็นเรื่องที่ ไม่ยุ่งยากนะ เป็นเครือข่ายหนึ่งนะครับผมที่มีฟังก์ชันในการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เหรียญที่สามารถเก็บมาใช้เนี่ยสามารถใช้ในเครือข่ายอ่า บี เอส ซี นะครับผมหรือเครือข่าย Binance Smart Chain นะครับที่เป็นเครือข่ายกระเป๋านะที่ย่อยออกมานะครับผมเป็นสามารถที่จะเอามาใช้จ่ายซื้อเหรียญอื่นๆได้อีกนะครับผม อันนี้พูดคร่าวๆให้ฟังนะไม่จำเป็นอย่าอย่าเพิ่งยังไม่เจาะลึกนะครับผมอันนี้ในปีหน้ามีอะไรบ้างประมาณนี้พูดให้ฟังนะ แล้วก็ Ethereum นะครับผมหรือ Ether นะครับผู้พัฒนาคือ Vitalik Buterin นะครับผมแล้วก็สัญญาที่เขาทำเนี่ยส่วนใหญ่ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า Ethereum กับ Binance เนี่ยสองเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญหนึ่งที่เขาสร้างเครือข่ายขึ้นมาเครือข่ายใหญ่ๆขึ้นมานะครับเหมือนกับสร้างตลาดขึ้นมาตลาดหนึ่งนะ แล้วก็คนที่เข้าไปตลาดเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาที่อยู่อาศัยของเขาที่อยู่ของเขาเพื่อจะขายของขายสินค้านะครับผมเอาคิดเป็นเรื่องง่ายๆอย่างนี้นะไม่ต้องแบบยุ่งยากนะ ถ้าจะมองเป็นห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าก็ได้ครับผมแต่ ผมมองว่า Ethereum อาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าเอา ขออภัยครับลิ้นพันกันห้างสรรพสินค้าครับผมแต่ Binance อาจจะยัง อาจจะ คือมันเป็นมอแล้วล่ะตอนนี้แหละทุกอันเป็นมอหมดแล้วล่ะครับผมแต่ อยากจะให้มองให้มันใกล้ใกล้ตัวที่สุดนะสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปร่วมนะครับผมเพราะว่าถ้าเรามองเป็นแบบมอปุ๊บเนี่ยเราต้องมีเงินจำนวนมหาศาลเพื่อจะเข้าไปร่วมเนี่ยมันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเรามีเงินไม่เยอะแล้วก็ร่วมร่วมได้นะ ต่อมานะครับผมเหรียญสกุล stable นะครับผมก็คือเหรียญที่ คงคุณค่าไว้ที่หนึ่งดอลลาร์นะครับหรือสี่สิบเอ่อสามสิบกว่าบาทของไทยนะ หลายคนเข้าใจผิดนะครับผมว่าไอเหรียญ stable เนี่ยคือเหรียญที่เอาเงินดอลลาร์มาค้ำไว้นะครับไม่ใช่นะครับผมเงินดอลลาร์จริงๆแล้วในถ้าอ่านใน white paper ของจริงๆเนี่ยเงินดอลลาร์มี สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะส่วนใหญ่เป็นตราสารนะครับผมและกองทุนระยะสั้นนะเพื่อจะทำให้สภาพคล่องในบริษัทมันหมุนเวียนได้นะครับผม ถามว่ามีความเสี่ยงไหมตอนนี้กลตของสหรัฐก็เรียกไปคุยอยู่นะครับ แต่ความเสี่ยงมันก็มันมีทุกอันนะครับเหรียญทุกเหรียญนะครับมีความเสี่ยงเสมอนะไม่ใช่ว่าเหรียญติด top ไม่มีความเสี่ยงเลยไม่ไม่ใช่นะครับผมอย่าคิดอย่างนั้นนะ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นเนี่ยไอตัวเหรียญติด top ไออย่างไอตัว Cardano เนี่ยกับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยคือตัวเหรียญที่มีความเสี่ยงโคตรๆนะครับผมเหรียญตัว Cardano เนี่ยหลายคนไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับผมหลายคนมักจะกล่าวนะว่าชาลฮอว์กินสันนะเป็นคนที่เอ้ยเก่งกาจไม่ธรรมดาเขาทำโปรเจกต์มากมายมหาศาลออกมา ผมอยากบอกอย่างหนึ่งนะครับผมโปรเจกต์ Cardano เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ สร้างขึ้นมาเพื่อ เครือข่ายที่แตกต่างจากชาวบ้านเขานะ เมื่อมันแตกต่างจากชาวบ้านเขาเนี่ย ในปีหน้าเป็นปีตัดสินนะครับผมหลายคนหลายๆช่องเนี่ยหลายๆคนที่ มองตัวเองว่าเป็นกูรูนะ กูรูนั่นแหละ บอกว่ามันจะมีออกเป็นสองของฝ่ายนะคือคนนึงอบอกว่าเอ้ยเหรียญ Cardano มีโอกาสมีโอกาสไปถึงจุดนั้นมีโอกาสไปถึงจุดนี้มีโอกาสที่ก้าวไปข้างหน้าอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าเอ้ยราคาตอนนี้เนี่ยเป็นราคาที่เหมาะสมนะที่สามารถเก็บสะสมได้เป็นราคาที่เอ่อสามารถที่จะ เติบโตไปข้างหน้าได้เป็นแบบเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่าเป็นร้อย เอ็กซ์ อะไรเงี้ย อีกกลุ่มนึงก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าชาวฮอว์กินสันเนี่ยเป็นคนที่ ช่างพูดนะครับผมแต่ไม่ใช่ไม่ใช่นักทำที่ดีนะ สามกลุ่มนี้เนี่ยมีจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับผมที่เป็นอันนี้ผมใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลวิเคราะห์ให้ฟังนะ อย่างแรกก็คือ การเติบโตของเหรียญ Cardano นะครับผมลดลงจากเดิมนะเป็นปริมาณที่ทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับผมคนเก็บไม่ได้เก็บนานนะคนถือครองเก็บไว้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับซึ่งต่างจาก Ethereum ที่มีคนเก็บยาวๆนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนั่นแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นนะครับผมของตัวเหรียญนะ ถ้าคุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเหรียญนะครับผมแล้วคุณไม่ได้ใช้งานมันนะสุดท้ายแล้วเหรียญตัวนี้มันอาจจะมูลค่าเหลือหนึ่งบาทหรือเหลือศูนย์บาทในที่สุดนะครับผมซึ่งเป็นไปได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้ครับปัจจุบันนี้ Cardano มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากชาวบ้านนะครับคือเงินมหาศาลในมือครับผม แต่เงินมหาศาลในมือเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำเอาคุณจะเอาเงินนั้นไปใช้จ่ายได้เต็มที่นะครับผมเพราะเราเพราะเมื่อคุณไปดูในโปรเจกต์ Cardano จริงๆเนี่ย คุณจะรับทราบนะครับว่า โปรเจกต์เหล่านี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่มีความเสี่ยงพอสมควรนะแล้วคนที่เข้าร่วมโปรเจกต์นั้นบางบางคนไม่มีตัวตนนะครับผมไม่มีตัวตนจริงๆนะครับผมผมลองเข้าไปดูหลายๆอันแล้วนะอย่าง Cardano Lab อย่างเงี้ยนะก็เอาใครก็ไม่รู้นะครับผมหน้าตาใครก็ไม่รู้มาลงนะครับผมซึ่งค่อนข้างเสี่ยงนะผมพูดให้ฟังนะ ส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี นั้นที่จะบอกว่าเหรียญมันใน TikTok คนที่เป็นอ่า อ่า อินฟลูเอนเซอร์ TikTok นะครับผมที่พยายามเชียร์ เอ็กซ์ อาร์ พี ตลอดนะจริงๆ เอ็กซ์ อาร์ พี มันเป็นเหรียญหนึ่งที่มีเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งนะครับผมผมยอมรับนะอันนี้ถ้าเข้าไปดูในตัวโค้ดนะครับผมลองไปอ่านดูนะ เป็นเทคโนโลยีในทางด้านการเงินที่ดีอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีความไวอันหนึ่งด้วยนะที่ธนาคารหลายๆประเทศนะครับผมเข้าไปเซ็นสัญญากับเขานะแต่ปัญหาที่กลตของสหรัฐทำนะครับผมคือปัญหาเรื่องฉ้อโกงนะ ตัวใหญ่นะฉ้อโกงนะ ซึ่งเราต้องดูนะสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเหรียญตัวนี้มันจะไปรอดหรือเปล่านะแต่สองตัวนี้ไม่ใช่เหรียญที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับผม ผมพูดชัดเจนเนาะไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญที่แนะนำให้ซื้อนะเพราะอะไรครับถึงเหรียญราคามันจะไม่แพงขนาดนั้นและมีโอกาสที่จะเติบโตในอนาคตหรือเปล่าเราตอบไม่ได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับผมว่าการเติบโตของเหรียญสองตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่ไปทางในแง่ลบพอสมควรนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือถ้าคุณอยากจะเข้าไปร่วมในโครงการของเขานะคุณพยายามศึกษาให้ดีนะครับผมโปรเจกต์ที่เขาบอกว่าเป็นร้อยโปรเจกต์เนี่ย ถ้าคุณเข้าไปดูจริงๆของ Cardano เนี่ยร้อยโปรเจกต์ที่ว่าเนี่ย มียี่สิบมีประมาณยี่สิบโปรเจกต์ที่สามารถใช้ได้จริงๆนะครับผมส่วนเกือบเกือบร้อยโปรเจกต์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ลูกผีลูกคนนะ สำหรับเหรียญ Solana Terra Luna นะครับผม Terra Polkadot นะตอนนี้มีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับผมปีหน้าเราอาจจะได้เห็น Polkadot ที่เติบโตขึ้นนะครับของเครือข่ายนะเพราะว่าตอนนี้คนที่เป็น สถาบันนะครับผมหรือคนที่หลายๆส่วนก็เริ่มเข้ามาเข้ามาเข้ามานะ คือการใช้จ่ายของตัวเหรียญนะมีคนมีคนรู้สึกว่าใช้ใช้กับมันเยอะนะครับผมมันก็เลยเหรียญก็เลยมูลค่าเติบโตนะ Terra ก็เหมือนกันนะครับผมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปร่วมนะครับผม สำหรับ Solana ที่ผมไม่เจาะจงเพราะอะไรครับส่วนหนึ่งเพราะว่า Solana มีปัญหาเรื่องเครือข่ายพอสมควรนะที่ตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องการแก้ อ่า D D DDoS นะครับผมที่มีการยิงระบบเข้าไปพร้อมๆกันหลายๆเครื่องนะเอาง่ายๆคือตลาดที่ เครือเครือข่ายของตลาดเนี่ยที่มีคน มุ่งเข้าไปเยอะๆเนี่ยแต่ตลาดอาจจะรองรับไม่ไหวนะครับผมต้องลองดูในอนาคตว่าเขาจะปรับเปลี่ยนได้ขนาดไหนนะครับ ในส่วนของ top สิบของเหรียญน่ะ มีหลายๆเหรียญนะที่ ลงมานะครับผม top ห้าสิบ top ร้อยนะที่น่าสนใจนะครับไม่ใช่แค่เพียงแค่เหรียญเดียวนะที่น่าสนใจนะเหรียญอื่นๆก็มีเหรียญที่จะเติบโตไปในอนาคตนะครับผมและเราก็จะได้เห็นมันอีกในอนาคตแน่นอนนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่รู้สึกว่าเหรียญทุกเหรียญนั้นเป็นเหรียญฉ้อโกงเหรียญ scam นะครับหรือเหรียญอะไรก็ตามที่เป็นเหรียญที่อันตรายนะครับผมอยากจะบอกทุกคนนะว่า ทุกๆการเดินทางของคุณนะครับผมทุกๆครั้งนะมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมและความเสี่ยงนั้นเนี่ยอยู่ที่อยู่ในที่มือคุณนะครับแล้วก็อยู่ที่ความรู้ประสบการณ์ แล้วก็อารมณ์นะไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับผมที่ปลอดภัยเสมอนะครับผมย้ำเสมอนะ ก็ฟังคร่าวๆไว้นะครับผมใน top สิบของเหรียญในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ในเร็วๆนี้นะผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าเหรียญล่างๆเนี่ยจะขึ้นมานะครับผมแล้วก็เหรียญบนๆก็จะลงไปนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วทำคลิปใหม่ในคลิปหน้านะครับผมมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้นะครับผมผมจะเลือกเข้ามาตอบนะช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาของปีใหม่นะครับผมผมอาจจะเข้ามาตอบช้านิดนึงนะครับผมแล้วก็ ในช่องนี้จะ พยายามนะครับผมทำคลิปที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดคลิป ปริมาณลงนะบางทีทำปริมาณหลายๆอันขึ้นนะครับผมมันก็จะเบลอนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมใน Discord นะสามารถเข้าไปได้นะครับผมเข้าไปถามปัญหาได้นะครับผม เอา Discord ตั้งไว้เพื่อเอาไปถามปัญหานะแล้วก็แบบเอาไปพูดคุยในหมู่คณะนะครับผม ยังยังยังไม่แน่ชัดนะว่า Discord จะทำอะไรได้บ้างนะครับผมในอนาคตแต่ปัจจุบันนี้ก็ เอาไว้แก้ปัญหาให้ทุกคนนะครับผมสามารถเข้าไปได้นะมีปัญหาอะไรก็เข้าไปลงใน Discord ได้นะครับผม Telegram นั้นก็จะลงส่วนของกิจกรรมนะครับผมในส่วนของเกมที่ผมจะเอามาให้ เล่นนะครับผมของรางวัลแจกนะครับผมไม่ได้มีอะไรนะครับคุณไม่ต้องเสียตังค์นะ แน่นอนที่สุดนะครับผมทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมนะครับผม ผมจะไม่เรียกร้องเงินคุณสักบาทนะครับผมไม่ว่า จะในทางไหนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ